กระดิ่งต้องสาปเสียงสะท้อนแห่งมนต์ต้องห้าม คุณเคยได้ยินเสียงระฆังในคืนที่ไม่มีลมไหม บางทีมันอาจไม่ใช่เสียงลม แต่มันคือเสียงของพระที่ไม่เคยจากไป ค่ำคืนนี้หมอกหนาทึบคลุมวัดเก่าในหุบเขาเชียงราย เสียงลมพัดแผ่วเบาพาเสียงระฆังแปลกประหลาดลอยมาตามอากาศ พระหนุ่มรูปหนึ่งเดินผ่านลานวัดเหงื่อเย็นซึมทั่วฝ่ามือ เขาจ้องไปที่กระดิ่งทองเก่าแก่ที่แขวนอยู่กลางศาลา ไม่มีใครเคยกล้าแตะมันมาเป็นร้อยปี ตำนานเล่าว่า เมื่อใดที่กระดิ่งนี้สั่น เสียงของพระที่เคยสวดมนต์ต้องห้ามจะกลับมาดังก้องอีกครั้ง เขายื่นมือออกไป เสียงโลหะกระทบกันเบาๆดังขึ้น ทันใดนั้น ไฟในศาลาดับวูบ เสียงระฆังดังขึ้นเอง ช้าๆก้องสะท้อนทั่ววัด เขาปิดหูแน่น แต่เสียงนั้นกลับแทรกเข้ามาในหัว มีเสียงสวดเป็นภาษาล้านนาโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจได้ พื้นดินเริ่มสั่น รูปปั้นพระรอบๆศาลาเริ่มขยับช้าๆ แววตาของพวกมันเปล่งแสงสีทอง พระหนุ่มคนนั้นถอยหลังแต่สายตาเขากลับเห็นเงาของใครบางคน ยืนอยู่หลังระฆัง คล้ายกับพระชราในภาพจิตรกรรมเก่า เงานั้นยกมือขึ้นสวดต่อเสียงระฆัง และทุกเสียงในวัดก็ดับไปในทันที เหลือเพียงความเงียบ และกลิ่นธูปลอยอ้อยอิ่งในอากาศ รุ่งเช้าชาวบ้านพบว่ากระดิ่งทองได้หายไป เหลือเพียงรอยไม่ดำตรงพื้นศาลา บนผนังวัดมีอักษรล้านนาเรืองแสงว่า อย่าปลุกเสียงที่ไม่ควรตื่นอีกครั้ง เสียงระฆังยังคงได้ยินในยามค่ำคืน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้อีกเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ